สวัสดีค่ะเพื่อนๆสำหรับจีจี้ระเบียงแคคตัสวันนี้ มี ดอกอิชินอฟนะคะที่บานเต็มต้นนะคะ อยากให้เพื่อนๆได้ชื่นชมกันนะคะ เป็นวันโชคดีในวันนี้นะคะ วันนี้วันนี้ คนไทยก็ ต้องการความโชคดีก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนที่ได้เห็นคลิปนี้มีความโชคดีกันทุกคนนะคะ ต้นนี้ต้นเดียวห้าดอกเลยนะคะ อิชินอฟดอกใหญ่ๆนะคะ ต้นนี้ขยันออกดอกมากเลยนะ ออกแต่ดอกไม่เคยออกหน่อ ออกดอกจนตัวเองผอมเป็นชั้นๆเลยนะคะ แล้วก็มีอิชินอฟต้นใหม่นะคะ ที่เขาออกดอก เป็นครั้งแรกนะคะ แต่เขาออกหน่อมาเยอะมากเลยนะคะ ต้นเขาเนี่ยขยายไปหลายต้นแล้วเนาะ แต่อันนี้เขาเพิ่งเพิ่งได้เห็นดอกเขาครั้งแรกนะคะ แต่ต้นนี้เห็นแต่ดอกนะคะ ไม่เห็นหน่อ ไม่ให้หน่อด้วยนะคะ ผสมดอกผสมเกสรก็ไม่เคยติดเลยนะคะ ให้ชื่นชมแต่ดอกนะคะ นอกนั้นระเบียงจีจี้ก็ยังมีดอกไม้ที่ใกล้จะบานอยู่หลายดอกเลยนะคะ หลายต้นมากเลยนะคะ ถ้าบานพร้อมๆกันเพื่อนๆเห็นเราจะ บอกว่าสวยมากๆเลยนะคะ ถ้ามีโอกาสนะคะ ก็จะได้เห็นนะคะ ดอกไม้บานนะคะ ใน สวนเห็นไหมคะ ต้น ต้นนี้โลบีเวียดอกสีเหลืองนะคะ ต้นนี้ก็โลบีเวียดอกคล้ายๆกันนะคะ สีเหลือง ต้นนี้ก็โลบีเวียดอกสีเหลืองเหมือนกันนะคะ เพื่อนจะเห็นว่ามี หลายต้นมากเลยนะคะ ที่พร้อมที่จะออกดอกนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะมี แมมชูแมนนะคะ ก็ หลายดอกเหมือนกันนะคะ ยิมโนนะคะ บานินัม คาเลเซียม มีดอก เตรียมออกบานหมดเลยนะคะ ช่วงนี้ อากาศดีแล้วก็ อุณหภูมิแดดพอดีนะคะ เขาก็จะออกดอกเยอะๆนะคะ เพื่อนคนไหนที่เลี้ยงแคคตัสนะคะ ถ้าไม่มีแสงแดดนะคะ ให้เขามาหาอยู่ตรงที่มีแสงแดดส่องอย่างน้อยประมาณครึ่งวันนะคะ ห้าชั่วโมงช่วงเช้าหรือได้ หรือว่าช่วงบ่ายก็ได้ค่ะ แต่ต้องให้เขามีได้ได้แดดบ้างนะคะ ถ้าไม่ได้แดดเขาจะไม่ค่อยออกดอกนะคะ แล้วต้นเขาจะยืด นะคะ นี่ที่ระเบียงแคคตัสของจีจี้ก็จะได้แดดช่วง ช่วงเช้านะคะ จนถึงประมาณสิบโมงนะคะ เห็นไหมนะคะ โอ้ยดอกเต็มเลยนะคะ แล้วก็เขาก็จะได้ช่วงบ่ายอีกนะคะ บ่ายสองบ่ายสามเขาก็จะได้แดดอีกรอบนึงนะคะ เขาก็มีดอกให้ชมเรื่อยๆนะคะ เห็นไหมคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ ตรงนี้ก็จะมีตัว ยิมโนนะคะ คาลิเซียมที่ มีดอกเรื่อยๆนะคะ ข้างล่างนี้ก็มีนะคะ ตรงข้างล่างนี่เขา ไม่ค่อยได้โดนแดดนะคะ เขาอยู่ชั้นล่างแต่ไม่มีที่ตั้งให้เขาแล้วค่ะ ก็เขาแต่เขาก็ได้อยู่นะคะ มีดอกอยู่เรื่อยๆอยู่นะคะ ยิมโนนี่เขาจะบานช่วงบ่ายๆนะคะ ช่วงนี้เขาก็ยังไม่บานนะคะ ที่ออกดอกแห้งไปแล้วก็หลายต้นนะคะ ส่วนนี้ก็จะปิดปิดท้ายให้เพื่อนๆด้วยอิชินอปซิสนะคะ ดอกสวยๆงามๆวันนี้นะคะ สีขาว ดอกใหญ่บานสะพรั่งเป็นช่อใหญ่ๆนะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ มีความโชคดีในวันนี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะ สวัสดีค่ะ